สวัสดีครับจากทีมงาน Make Race Shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกับ ชุดอัปเกรดระบบ ท้ายไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้ก็ติดตั้งนอกสถานที่ครับกับรถ Volkswagen Caravelle T5 นะครับผม การใช้งานของตัว ท้ายไฟฟ้านะครับ ก็ทำการเปิดให้ครับอัตโนมัติเพียงการกดปุ่มนะครับ ปุ่มเดิมครับผม ตัวนี้ก็จะมีปุ่มใหม่ มี2ตัวนะครับ ด้านหน้าตัวหนึ่งด้านหลังตัวหนึ่งนะครับผมการใช้งานของปุ่มครับ กด1ครั้งก็ทำการปิดให้ครับ โอเค ทำการเปิด ชุดอัปเกรดระบบนี้ก็จะเป็นระบบ safety ด้วยนะครับ เวลาเราหยิบของในรถแล้วเกิดประตู ทำการปิดเอง แบบนี้นะครับ ประตูจะไม่ ปิดทับนะครับผม ทำการเปิดให้นะครับ ตัวสวิตช์ปุ่มด้านหน้านะครับ จะติดใต้บริเวณคอนโซลนะครับผม เพียงกดค้างไว้ก็สามารถใช้งานนะครับผม ทำการปิดนะครับ ทำการเปิดครับ ก็ทำการเปิดให้นะครับ ทำการปิดครับ ครับผมร้าน Make Race Shop ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ